สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มากับน้องต้นมัน
สวัสดีครับผมน้ำมันครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องต้นมันก็จะพานำทางนะพี่ๆ เพราะว่าพวกหนูขึ้นไปกันเองนะรอบนั้นเนี่ย ที่มากับน้องดาด้วยนะ ก็โดนต่อยไปหนึ่งสเต็ปนะ ตอนนั้นน้องดาโดนตั้ง5ตัวนะนั้นเนี่ยหนูก็โดนไป1ตัวนะพี่ๆนะ
ก็โอเคทุกคนตอนนี้พี่แบลก็ได้เดินนำไปแล้วนะ ก็โอเคถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปก่อนครับ ก็วันนี้ลมพัดที่ปกติทุกคน คือลมพัดแรงมาก คนโดนลมพัด ปกติมากเลยนะ พี่เบียร์ก็ได้เดิน นำขึ้นไปข้างบนแล้วนะเดี๋ยวผมก็เดิน ตามไป ก็ทุกคนผมก็ได้เจอพี่เบลนะ แล้วก็พี่เบลได้เจออะไรบ้างเจออะไรไม่รู้นะ
ต้นมันมานี่นะ มันพี่เห็นอะไรอะ สองกองแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นกองอะไร
ไหนอะ
มันแบบมีดินนะสองกองเลย
อ๋อน่าจะเป็นคุยอ้นนะ
หุยอ้นเหรอ
ไอ้ตุน
ตุน
ใช่เป็นคุยตุน
ไม่ใช่
พวกนี้คือคุยมันเยอะมากนะ มันไม่ได้มีแค่สองจุดนี้
หรอ
ใช่
แสดงว่าแถวในใกล้ๆบริเวณนี้มันต้องมีอีก
มีเยอะเลยแหละแต่แค่ว่า
เยอะเลย
มันน่าจะยังทำแบบว่าไม่เสร็จ
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันต่อเลย
ตรงไหนดี นี่ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ใกล้ถึงละ แต่ว่ากลัวแตนมาก
เพราะว่าตอนนี้
แตนก็ต่อ
ช่วงนี้แตนลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ ตอนนั้นเนี่ยโดนต่อใต้ดินอะตอนนั้นมากับน้องดาสองคน
อืม
โอ้
แล้วรู้จุดไหมมันอยู่ตรงไหน
มันแบบ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีก แล้วเราอะต้องเดินผ่านจุดนั้นด้วยอะแต่ว่าเราเปลี่ยนทางดีกว่าเปลี่ยนทางเดิน
อ๋อ เออ
มันมีทางเดินอีกหลายทาง
เพราะทางนี้พี่บอกว่ามันมีต่อใช่ไหม
ใช่
แล้วก็หาทางอื่นก็ได้
ใช่เปลี่ยนทาง
เพื่อลัดไป
ใช่เราลัดไปอาจจะใกล้กว่าทางเดิมนะ
อืม
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะหาทางลัดแล้วกัน
ก็นี่ทุกคน ก็ โอ้ย ใยแมงมุม ทุกคนดู ในกล้องเจอหรือเปล่า แมงมุมเยอะมาก ก็พี่แบลก็ได้เดินนำขึ้นไปแล้วนะ เขาได้ขึ้นไปม่วงหน้ารอกับเพื่อนดา แล้วก็นั่นคือเถาวัลย์อะไรไม่รู้นะทุกคน นั่นนะ เจอไหม พันรอบต้นไม้ใหญ่เลย ก็ไม่ใหญ่มากนะ ก็ได้อยู่ จะเดินตามไป ผมจะคอยคุ้มกันหลังให้ เดินมาได้สักพักใหญ่ๆ เหมือนกันละ คือทุกคนดู เดินมาจะถึงห้างนี่คือลมพัดแรงมาก แรกลมพัดแรงมากนะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนจุดนี้คือเงียบกริบเลยนะ คนต้องระวังคืออย่างหนึ่ง คือแตน ผมก็ลืมจุดละว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ ทุกคน เต็มเลยนะ คนเจอไหม ฮะ เต็มเลย ผมเกือบโดนละ เต็มเลย ก็โอเคทุกคน ผมว่าน่าจะต้องเดินตัดตรงนี้แหละ ต้องเดินเอา ผมไม่กล้าดังนั้นนะ ไม่อยากเจ็บตัว เอาง่ายๆ คือผมคนเดียว พวกแตนนี่มีเป็นร้อย ผมน่าจะไม่ไหวนะ ไม่อยากเจ็บตัวง่ายๆ ต้องถอยก่อน เพราะว่าผมบอกพี่แบลว่า ถ้าเดินให้ตัดลงไปทางนู้นเลยนะ เพราะว่าห้างเนี่ยอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่าไอ้รังต่อหรือว่ารังแตน มันจะอยู่ทางนู้นนะ ต่อใต้ดินมั้ง นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดเส้นนี้ไปเลย จะลองเดินไปว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ผมว่าพี่แบลก็อยู่ไม่ไกลนะ ว่าอยู่ข้างบนนี่หน่อยเดียวนะ เขาก็เดินปลอดภัยดี ผมก็บอกถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็สามารถเรียกกันได้ จะลองหาวิธีเดินตัดไปดูก่อน อ๋อ ลืมนะทุกคน วันนี้ผมได้พกของดีมาด้วย ไม่รู้ว่าดีสำหรับพวกพี่ๆ FC หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ได้ลงอาคมมาแล้ว อันนี้ได้ให้อาจารย์ลงอาคมให้แล้วนะ แล้วก็ผมต้องขออภัยนะทุกคนที่ผมถือกล้องสั่นไปหน่อย เดี๋ยวผมจะ กลับไปหา ดูทาง ที่ดีกว่านี้ อันนี้เขาเรียก ต้นนิ้วใช่ไหมหรือว่าต้นมิ้วอะไรไม่รู้นะทุกคนเนี่ยที่มีหนามเต็มต้นเลย อันนี้เหมือนจะมีด้วยนะ มีหรือเปล่า อ๋อเพราะว่าใช่นะ แต่เขาว่าโบราณหรือว่า คนรู้จัก เขาบอกว่าไอ้ต้นนี้เป็นตัวเมีย ส่วนต้นนี้เป็นตัวผู้นะว่ามันจะขึ้นนี่เลย ระหว่างคู่เลยตรงทางนะ นี่ ผมก็ได้ยินมาแค่นี้แหละ เขาก็ได้บอกมาให้ผมเพียงเท่านี้ ก็โอเคเดี๋ยวผม ขอตัวหาทางก่อนถ้าหาเจอ หรือว่าถ้าถึงห้างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ชมแล้วก็ได้ดูด้วยนะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปก่อนครับ ก็นี่ทุกคนผมก็ได้มาเจอพี่แบ๊วนะก็ถึงห้างพอดีเลย
ใช่ พี่เพิ่งขึ้นเดินขึ้นมาถึงเมื่อกี้
อ๋อ
เหมือนกันเลย
มันก็เหมือนกันเดินมา
ใช่ใช่ต้นมันตามมาติดๆแหละ
ใช่ เมื่อกี้ผมเจอรังแตนด้วยแล้วก็ผมก็ต้องหาทางอ้อมคือเมื่อกี้รกมาก
เหรอ โอ้ ใช่พี่ไป ดีดีนะพี่ไม่ได้ไปทางนั้นทางเดียวกับต้นมันอะพี่อ้อมมาอีกทางหนึ่ง
อืม
ไอ้ทางนั้นอะมันมีต่อด้วย
อ๋อ
อันตรายมากต่อใต้ดินไม่รู้ว่ามันอะจะต่อยเราตอนไหนนะ นี่ในทางนี้ ห้างนะ นี่ให้ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นฝั่งนู้นนะ
อืมก็ตามนั้นแหละ
โอเค
ไม่รู้ว่าข้างบนสภาพจะเป็นยังไง
ใช่มันจะรับน้ำหนักเราได้ไหมเนี่ย
ต้องดูไม้นี่นะไม้เป็นสีอะไรแล้ววะมองไม่เจอด้วย
โหไม้แบบ
ในกล้องได้เจอเลยมั้งโอ้
เริ่มอันนี้แล้วอ่ะเริ่มผุแล้วอ่ะ
คือรกมากเลยนะข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่เราจะลองขึ้นไปดูแล้วกันไปทำความสะอาดด้วย
จะ เดี๋ยวไปหักไม้ใบไม้ให้แล้วกัน เดี๋ยวจะให้พี่แบ๊กขึ้นไปก่อนเลยนะ ขึ้นได้ไหม
แป๊บหนึ่งอะ มาอยู่
ระวังด้วยล่ะ
มา ไปมันขึ้นมาฝั่งนี้ น้องดาก็มาด้วยนะพี่ๆนะ เสี่ยวมากตรงนี้เนี่ยมันรกหมดแล้วนะ
เดี๋ยวหักใบไม้ก่อน
นี่ตรงนี้ก็เป็นที่ทำกับข้าวนะคะพี่ๆ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวต้น
อันนี้เราแค่มาดูเฉยๆนะ
ใช่เราแค่มาดูเฉย
แล้วก็มาทำความสะอาดด้วยเพราะว่าเราไม่ได้มานานกันละ
ๆใช่แล้วขึ้นได้ไหม น้องดาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขอตัวช่วยน้องดาก่อนนะ เนี่ยต้องทำความสะอาดก่อนนะพี่
ใช่
ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วไม่ได้ทำความสะอาดเลย อันนี้เพิ่งเลิกเรียนนะเราก็เลยขึ้นมาเลย นี่น้องดาก็ได้มีสิทธิ์ขึ้นมาแล้วนะ
ใช่
แล้วก็พาน้องต้นมันมาด้วยก็เลยแบบ ปลอดภัยนิดนึง ตอนนั้นมากันแค่สองคนอันตรายมาก
มากันสองคนเองเหรอ
ใช่ตอนนั้นอะ
อ๋อแล้วพี่พีไม่ได้มาด้วยเหรอ
ไม่ได้มาเลยมากันแค่สองคน
อ๋อ พี่พีได้ไปทำธุระนะ
ใช่พี่ติดภารกิจ เราก็เลยคิดว่าไม่น่ามีแล้วเราเลยไปกัน
โวยวายอะไรกันแถวนี้วะ
อะไรวะเฮ้ยดาดาได้ดิกลัวไม้หักมาก
เฮ้ย พวกมึงมาทำอะไรกันวะ
ใครวะ
ได้ยินไหมนะ
ลองทักไหม
เดี๋ยวรอดูก่อน
ถ้าเขาบอกอยู่ในป่านี่ทักไม่ดี แต่เราเจอตัว
ก่อน
เมื่อกี้พูดดังลั่นเลย
เป็นๆเลยอะ
อะไรอ่ะ
พอกูถามไม่พูดเลยเนาะ
คุณทำอะไรผมครับ
มึงไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะ
มากันกี่คนนั่นน่ะ
ไม่ต้องรู้ดีกว่าครับ
มึงไม่ควรตีนนี่ว่ะ
ไม่ได้กวนตีนลูกตามีก็ลองมองมา เฮ้ยต้นมันทำอะไร ระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราต้องรอดูเป็นพักๆถ้าเกิดมันมาเราค่อยจู่โจม ถ้ามันมาจู่โจมเรา
เฮ้ยเป็นระเบิดปิงปองอาคมนะ ที่ได้ให้อาจารย์
ปลุกเสกไว้
ลง ปลุกเสกเอาไว้ อ้าว
มันเงียบไปเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองนั่งคุยกันก่อน เพื่อมันพูดมาอีกรอบนึง ระวัง
พอดีนะ
นั่งนั่งนั่ง
มาทำอะไรกัน
เฮ้ยมันพูดอีกละ
มาดูห้างครับ
งั้นเลย
ใช่ครับ แล้วลุงมาทำอะไรครับ
ไม่ได้มาทำอะไรหรอก จะไปอยากรู้ไปทำไม
อ้าว ผมก็
ก็ลุงมาทักเราเนาะ
เออ ลุงมาถามผมก่อนนี่ผมก็ตอบไปละ
พวกเองมาแบบเสียงดังอ่ะ
แล้วลุงนอนอยู่หรือไงตอนแรกเนี่ย ตอนนี้นะพี่ๆนะพวกเรากำลังเฝ้าระวังมันอยู่ว่ามันจะ มาบุกรุกหาเราเมื่อไหร่นะ ตอนนี้นะพี่ๆนะพวกเรากำลังรอมันอยู่ แต่ยุงแม่งเยอะมาก มันหายตัวไปไหนไม่รู้นะ
มันเงียบนานแล้วนะเราก็นั่งพัก
เราก็นั่งพักไปนานแล้วมันก็เงียบไปนานละ โห ยุงเยอะมาก รอหน้ามันออกมาดูอยู่
ใช่ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
แต่เราเห็นแบบมืดๆอะเนาะ
อืม
ตัวมันอะ มันหายไปไหนไม่รู้อะเฮ้ย
อยู่ดีมันก็มาโวยวาย
เออ มันอยู่แถบไหนวะ
ต้องระวังหลังด้วย
มันมาโวยวายแบบ เป็นบางทีอะเนาะ
อืม มันน่าจะรู้ทันนะ
ลองมองดู เฮ้ย
เฮ้ย มันจะกลับมาอีกแล้ว
พี่นะพี่นะมันมาแล้ว เราลองส่องกล้องไลน์พี่ดูมันมาเลย
คือใครถ้ามึงยังไม่ตอบเลย
ดารองเท้าใส่เตรียมไว้
อยากรู้เหรอ
อ้าวกูไม่อยากรู้แล้วจะถามทำไมอ่ะ
อยากรู้ก็ลงมา
กูลงไปแล้วจะรู้เหรอ
รู้แน่นอนลงมา
กูจะรู้ว่ามึงมาดีหรือมาร้ายวะเนี่ย
อยากรู้ก็ลงมา
มึงถือมีดมา แล้วมึงก็ลงไปได้ยังไงอ่ะ
จะให้มั่นใจได้ยังไงว่ามึงจะไม่ทำร้ายพวกเรา
แน่จริงก็ลงมาดิ
กูลงไม่เป็นเนี่ยเดี๋ย
ข้าก็ไม่รู้หรอกจะทำไรหรือไม่ทำไร
มึงมาสอนกูลงหน่อยกูลงไม่เป็น
มึงอย่ามาแกล้งโง่ให้มากนะ
กูพูดจริงๆกูลงไม่ได้มาสอนกูลงหน่อยเดี๋ยว
แล้วมึงขึ้นก็อะไรล่ะ มึงบินขึ้นมาเหรอ
มึงก็ขึ้นมาเด้ ถ้ามึงแยกกูลงไปมึงมาสอนกูลงหน่อย
มาดิ
ฮะ ถ้ามึงแยกกูลงไปมึงก็มาสอนกูลงหน่อยเดี๋ยว
มึงกวนกูเหรอ
อ้าวกูพูดจริงๆ
แล้วมึงขึ้นไปยังไงล่ะ
กูปีนขึ้นมากูปีนได้กูลงไม่ได้
สงสัยมึงก็ต้องอยู่นอนนานแหละ
อ่า แต่ กูคิดว่ากูน่าจะไม่นอนหรอก
แล้วมึงจะลงยังไงล่ะไอ้เด็กเวร
กูต้องหาวิธีดิ
ไอ้นี่มันไอ้นะ
ไม่กลัวหรอกครับ มาสอนลงหน่อย
เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้กลับบ้านหรอก
ไม่อยากกลับเหมือนกัน
ก็แล้วแต่ ไอ้เด็กคนนี้ปากแสบจริงๆเลย
ยุงเยอะมาก
สงสัยไม่รู้จักกูสินะ
กูรู้จักได้ไงมึงยังไม่บอกชื่อกูเลยกูจะรู้จักมึงได้ไง
อยากรู้จักเหมือนกันถ้าลุงอยากให้มารู้จักก็มา
มึงตีกูเหรอ
กลัวมาก
เอายังไง
ได้หมด
ลงมา
ลงไปก็โง่ดิวะ มึงมีมีดอะ
กูไม่มีหรอก
เอาแล้วมึงถืออะไรอ่ะ
คืออะไร
มันถือไม้หรือเปล่า
ตามเล่เปล่า
ปากดีต้องลงไปต่อยแล้ว แต่มันบ้านะพี่ว่ามันบ้านะน้องดา
เสพมาเปล่าไม่รู้นะมันได้เสพยาเปล่าไม่รู้
ชาวบ้านบอกว่าไอ้คนบ้านน่ะมันมาอาศัยอยู่แถวห้างพี่เรา
เสพยาอะไร
มันหลอนประสาทไปหมดแล้วเนาะ
อืม มันอยู่นั้นนะ มาเด้
มึงลงมา
กูบอกมาสอนกูลงหน่อย มาให้กูลงไปก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ลงมา มานี่ด้วยนะ
ถ้ามันทำอะไรจุดเลย
โอเค
มาเอาไฟมาพี่
เฮ้ยมึงไม่รู้จักกูสินะ
เอาจะรู้จักได้ไงอ่ะ
ลงมา
เดี๋ยวกูลังลงไปใจเย็น
เปรตแกล้ง
เราต้องรออยู่ข้างบนใช่ไหม
ว่า
รอนั่นแหละ
ใช่ใช่
เราต้องอยู่ห่าง
เนี่ยต้นมันเป็นผู้เสียสละลงไปนะพี่
เนี่ยกูลงมาแล้ว
มึงมานี่ดิ
ต้นมันไม่ต้องไปไกลอยู่แถวนี้แหละแถวๆใกล้ๆห้าง
มึงมาหากูดิ
มึงก็มา
อ่ะเดี๋ยวกูจะนั่งรอตรงนี้ด้วย
นี่นะฝั่งต้นมัน
ไหนๆมึงก็ โดดลงมาละมึงก็มาเลย
ต้นมันนั่งรออยู่ตรงนี้
อ้าวไอ้ห่าให้กูลงมาแล้วกูต้องให้ไปหามึงอีก
ไป มาเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงบ้าไปะเนี่ย
บ้าไม่บ้าข้าก็ไม่รู้หรอก
อ้าว มึงไม่รู้ว่ามึงบ้า นั่นแหละมึงก็บ้าจริงแล้วแหละนั่นน่ะ
แล้วมึงอยากรู้ไหมว่ามึงบ้าเปล่า
อยากรู้เหมือนกัน
มึงบ้ากับกูอีก
นั่นแหละ
มาดิถ้ามึงอยากมีเรื่องมึงก็มามึงบุกเข้ามาเลย
มาเลย เข้ามาดิ เอามีดแทงให้ตายหมดเลย
โอ้โห มึงก็กลัวมั้ง
มึงเข้ามา จะเอาไง
เออเดี๋ยวกูไปหา มึงยังไม่บอกชื่อกูเลยว่ามึงชื่ออะไร
มึงอยากรู้เหรอ
กูอยากรู้ดิ
ถ้ามึงมาเดี๋ยวกูบอกมึง
ได้
ยุงก็เยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะ ในป่าแห่งนี้ มีแต่ยุง นู่นต้นมันกำลังไปละ คอยเฝ้าดู ต้นมันเก่งนะพี่ๆนะ
เนี่ยมาละ
มึงจะเอายังไงล่ะ
กูได้หมด
เข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นมัน
เห็นเปล่า
ซูมเข้าไปให้พี่ๆดูดิ
สัตว์จะเอาไง
ตรงไหนไม่ค่อยเห็นเลย นี่
สัตว์จะเอาไง จะเอาไงสัตว์
อุ้ย
ไอ้สัตว์บอกแล้ว อย่าหาเรื่องกู
มันสลบเฮ้ยมันยังไม่สลบมันยังไม่สลบ
มองไม่ค่อยเห็นเลยอยู่เราอยู่ไกล
ใช่เราอยู่ห่างจากพวกมันไกลเลยนะ
สัตว์ได้กูลงมามึงบอกกูหรือยังสัตว์
กูชื่อการข่าวเว้ย
แล้วมึงมาได้ไงวะ
มึงจะทำไม
เอาไม่ตอบเหรอไอ้สัตว์
จันทรานี่มันจำชื่อผู้หญิงมาหรือเปล่าวะ
ยังไม่ตอบเหรอยังไม่ตอบเหรอ
มันหลอนนะไอคนนี้เนี่ย
ตอบไหม
อืม
กูก็บอกมึงไปแล้ว
ยุงเยอะ
ไอ้ส่งตัวมา
มึงจะรู้เหรอ
มึงอย่าดิ้น สัตว์ มึงนอนลงไป มึงนอนลงไป
เฮ้ย
มาขอดูหนังหน้าหน่อยดิขอดูหนังหน้าหน่อยดิขอดูหนังหน้าหน่อยดิ ไอ้สัตว์
ทำอะไรกู
มันไปนะ มันไปมันแต่งบนแล้ว คำพูดคำจาไม่เข้าหูกูเลยเวน สัตว์ ลงมาได้เลยพี่ครับ
โอเค
มันสลบละ
ไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวละ
ดาวลงทางนี้ได้ไหม
กระโดดลงไปได้
ใช่มาเองจะกระโดดลงไปเปล่า เอ้ยลงไปพี่ไปก่อนใช่ไหม
พี่กระโดดลงไปก่อน ระวังนะ
ไม้ยิ่งไม่แข็งแรง
บอกแล้วไงกูลงมา
มา
มันเจ็บตัว
กระโดดมาน้องดาหรือว่าจะให้พี่อุ้ม แป๊บนะพี่ๆรอก่อน
ไปพี่
ไป ต้นไม้มันเป็นไงบ้าง มันตายไปยัง
มันสลบแล้วพี่ มันไปนะเว้ย
มันปีนเองตั้งแต่อยู่ข้างบนละ
พูดไม่เข้าหูผมเลย
พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันคำพูดมันอะ ไปต้นมัน
อ๋อมันใช่ไหม
ต้นมันจุดเลย
มันไฟฮะ
จุดกันมันไซหน้ามัน
อืม
ไป ให้ต้นมันจุดมันไป
มันไฟ ไปถอยกลับ ไปตรงนี้แหละ มันแค่สลบ มันยังไม่ตายนะ
โอเคพี่
ยังไม่เจอหน้ามันเลือดไหลเต็มหน้าเลย
ไหนเลือดไหลเต็มหน้าเลยใช่ไหม
อืม
ไปโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราถ้าใกล้ถึงทางออกเดี๋ยวจะถ่ายพี่ๆดูอีกรอบนึง เมื่อวานเนี่ยหนูก็ลืมจบคลิปนะคะพี่ๆนะเพราะว่าเราเนี่ยรีบออกจากป่ากันนะต้นมันเนาะ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยน้องดาก็ไม่อยู่นะน้องดาก็ไปเล่นกีฬา แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยต้นมันเจอที่หนูไปย้อนดูคลิปนะต้นมันเจอรังแตนใช่ไหม
ใช่
ดีนะไม่ถูกต่อยอ่ะไม่เดินไปก่อนนะ
อยู่กลางทางเลย
ใช่เมื่อวานเนี่ยเราเจอไอ เหมือนคนบ้านะวิปริตวิปลาสอะนะ
อืม
เหมือนคนแบบเมายานะกินยามาเยอะนะพี่ๆนะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันบ้านะชาวบ้านก็บอกว่ามันเนี่ยหลุดเข้าไปในป่านะมันแบบไปอาศัยอยู่ในป่าก็ลองไปดูว่าได้ไปอยู่ตรงห้างแม่หรือเปล่านะ แต่พอไปมันก็อยู่จริงๆด้วย เมื่อวานเนี่ยเราก็ เรียบร้อยมันต้นมันทำอะไรมันเมื่อวาน
กระทืบมันนะ
กระทืบมัน
อืม
โอเคพี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปให้หนูด้วยนะคะพี่ๆนะโอเคไปเดี๋ยวเราจะขอจบคลิปกันนะ บาย